เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด่นครับ พบกับน้องเมาเมาเช่นเคย หรือในเรื่องสืบคดีปริศนา หมอยาตำรับโคมแดงพูดถูกซะด้วย ความเดิมตอนที่แล้วได้มีการระเบิดขึ้นที่โกดัง ซึ่งริฮาคุก็มาสืบคดีที่นั่นด้วย แต่เมาเมาก็เดินผ่านที่นั่นพอดีก็เลยเห็น จึงช่วยริฮาคุสืบให้ก็ปรากฏว่าแป้งที่อยู่ในโกดังนั้นมันไวไฟมากๆพอทหารที่เฝ้ายามไปสูบบุหรี่บริเวณนั้นก็เกิดประกายไฟจนระเบิดขึ้นมา นี่ก็คือความเดิมตอนที่แล้ว แต่ก็จะเข้าเรื่องผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ และท่านสามารถดูเรื่องนี้ได้ที่ Netflix โอเค เข้าเรื่อง เปิดเรื่องมาก็มีทหารพูดถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่โกดังริฮาคุมันทำผลงานได้ดีเลยนะ อีกคนก็บอกว่ามีหญิงรับใช้เป็นตัวหลักในการไขคดีด้วยนะ หญิงรับใช้ที่มาใหม่ของท่านจินฉีนะทหารคนที่สามก็ยังบอกอีกว่าพูดถึงท่านจินฉีแล้ว เขาซื้อโสเพณีมาจากโรคุโชคังด้วยนะ ว่ากันว่าทั้งงามและฉลาดด้วย ซึ่งขณะทั้งสามคนคุยกัน ก็มีท่านรากันที่อยู่บริเวณนั้นได้ยินเข้า ก็เลยให้ทั้งสามเนี่ยช่วยเราเพิ่มอีกหน่อย ตัดมาที่เมาเมากันบ้าง ท่านเก๋าซุนก็มีเรื่องให้เมาเมาช่วย โดยอย่างแรกก็ให้เมาเมาเนี่ยอ่านสิ่งนี้ก่อน ซึ่งเอกสารฉบับนี้มันคือคดีเก่าแก่เมื่อสิบปีก่อน โดยคดีนั้นมีอาหารเป็นพิษจากปลาปักกระเป้า ระหว่างที่เมาเมาอ่านไป คุณเธอเห็นปลาปักกระเป้านี่โอ้โหฟิน อยากกินซะเหลือเกิน มันคงจะเสียวซ่านพันลิ้นน่าดูอา หน้าคุณเธอนี่ฟินอยากจะกินให้ได้เลย และด้วยท่าทางไขว้เขวแบบนี้ เก๋าซุนก็เลยตอบไปว่า เดี๋ยวข้าจะพาไปกินอาหารที่คล้ายๆกันนะ เมาเมาฟังตานี่เป็นประกายเป็นแมวเชียว จึงตั้งใจทำงานทันที ก็เลยถามถึงคดีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เก๋าซุนก็ได้บอกว่าตัวเขานั้นได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีคล้ายๆกันนี้ และคดีนี้ก็มาจากการขอร้องจากอดีตเพื่อนร่วมงานด้วย ดูจากภาพก็น่าจะเป็นท่านรากันนั่นแหละ โดยคดีที่เก๋าซุนกำลังทำนั้นได้มีข้าหลวงคนหนึ่งกินอาหารที่ใส่ปลาปลากระเป้าและผักเหมือนกัน และตอนนี้ข้าหลวงคนนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัวด้วย พูดง่ายๆเลยคือ หลังจากทานอาหารเข้าไปก็กลายเป็นเจ้าชายนิทราทันทีเมาเมาฟังก็งงสิครับหญิงรับใช้อย่างเธอสามารถฟังเรื่องนี้ได้หรอ เก๋าซุนก็เลยบอกไปว่าไม่มีปัญหาเลย เพราะท่านมีความรู้เรื่องพิษ แต่พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ท่านไม่อยากรู้เรื่องพิษต่อหรอแม่ ถ้าพูดถึงเรื่องพิษแล้วก็เมาเมาก็เกิดกิเลสอยากรู้สิครับก็เลยให้เกาซุนเล่าต่อเกาซุนก็เลยเล่าว่าอาหารที่ข้าหลวงทานนั้นมีหนังและเนื้อปลาปักกระเป้าหนึ่งเมาเมาฟังก็เอะใจทันทีเพราะพิษของปลาปักกระเป้านั้นส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเครื่องในกับตับเท่านั้นเนื้อไม่น่าจะมีพิษเยอะขนาดนั้นแต่เกาซุนก็ยังพยายามอธิบายต่อว่าพ่อครัวทั้งสองคดีนั้นยืนยันเลยว่าไม่มีปลาปักกระเป้าในการทำอาหารเพราะก่อนหน้าทำปลาปักกระเป้าไปแล้วโดยเหยื่อทั้งสองรายต่างชอบกินอาหารแพงๆอร่อยอร่อยและชอบกินปลาดิบปลาปักกระเป้าอยู่เสมอๆและหลังจากที่พวกเขาทานอาหารประมาณสามสิบนาทีพวกเขาก็ล้มลงและมีอาการชักทันทีหลังจากที่พวกเขาหมดสติลงก็ตรวจเจอเครื่องในในถังขยะห้องครัวด้วยจึงสรุปได้ว่าพวกเขาไม่ได้กินตับหรือเครื่องในเลยหลังจากเกาซุนเล่าจบเขาก็ถามเหมาเหมาว่าเจ้าคิดว่าเป็นเพราะอะไร เหมาเหมาก็ตอบไปว่าอาการทั้งสองนั้นเหมือนโดนพิษจากปลาปักกระเป้าเลยแต่เนื่องจากเธอไม่มีข้อมูลคดีนี้มากพอก็เลยให้เกาซุนเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเกาซุนก็โอเคเดี๋ยวไปสืบให้ ระหว่างที่เกาซุนไปสืบนั้นเหมาเหมาก็คิดเรื่องคดีนี้ไปว่าการที่เก็บอาหารก่อนทิ้ง สองถึงสาม วันนั้นมันเป็นปกติของพ่อครัวอยู่แล้วไม่น่ามีอะไรผิดปกติเลยแต่ระหว่างที่เหมาเหมาคิดเรื่องคดีนั้นก็เหมือนจะมีผีมาหลอกก็คือท่านจินจินั่นแหละก็เข้ามาทักเลยแต่สีหน้าของเหมาเหมาเนี่ยอ้ายตกใจจังเลยโอ้แม่งน่ากลัวยิ่งกว่าผีซะอีกจินจิเห็นก็เจ็บจี๊ดสิครับทำกูเป็นผีเลยนะท่านจินจิก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าเหมาเหมาเนี่ยฟังเรื่องอะไร แต่เหมาเหมาก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจคนส่วนใหญ่ก็ต้องตั้งใจฟังทั้งนั้นแหละจากนั้นคุณเธอก็รีบหนีออกจากตรงนั้นทันที <laughs> ลูกน้องหนีเจ้านายว่ะเมื่อเหมาเหมาออกห้องมาแล้วเกาสุนก็สืบหาข้อมูลเสร็จพอดีก็เลยเอาสูตรอาหารเนี่ยมาให้เหมาเหมาดูเหมาเหมาก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเลยซึ่งขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันก็มีผีหลอกคนหนึ่งเข้ามาแต่รอบนี้เหมาเหมาไม่แสดงสีหน้าเงิบแต่อย่างใดคงเพราะท่านจินจิอยากมีส่วนร่วมกับสนทนานี้เหมาเหมาก็เลยยอมมามามาคุยกันตรงนี้แหละเหมาเหมาก็เลยถามคดีนี้เกิดเหตุขึ้นเมื่อไหร่เกาซุนก็ตอบเมื่อสัปดาห์ก่อนและนั่นหมายความว่าพ่อครัวพวกนั้นใช้ผักช่วงฤดูหนาวในการทำอาหารหัวไชเท้าหรือแครอทงั้นหรอแต่เกาซุนก็บอกว่าพวกเขาใช้สาหร่ายนะเหมาเหมาฟังปุ๊บก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้จึงขออนุญาตไปดูห้องครัวของข้าหลวงคนนั้นทันทีเกาซุนก็สั่งลูกน้องเนี่ยเตรียมรถม้าไปส่งทันที ซึ่งก็มีทหารที่ชื่อบาเซนรออยู่ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาบาเซนจึงพาเหมาเหมาไปบ้านข้าหลวงอย่างไม่รอช้าระหว่างทางการแสดงสีหน้าของทหารนายนี้ดูจะไม่ชอบเหมาเหมาสักเท่าไหร่เลยแต่เหมาเหมาก็ไม่คิดอะไรมากช่างมันเตอะเมื่อมาถึงบ้านข้าหลวงละบาเซนก็พาเหมาเหมามาที่ห้องครัวทันทีเหมาเหมาก็เดินตรวจสอบเลยแต่แล้วก็มีน้องชายของข้าหลวงคนนั้นเข้ามาห้ามพร้อมทั้งไล่เหมาเหมาเนี่ยออกไปไปไปชิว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 แม่งไล่ยังกับหมาเลยแต่มันไม่ได้ไล่อย่างนี้นะ บาเซนก็เข้ามาแทรกแหละเพราะเขาได้รับอนุญาตจากนายหญิงของบ้านแล้วน้องชายข้าหลวงคนนั้นก็ดูจะไม่พอใจสักเท่าไหร่เลยปล่อยให้พวกเหมาเหมาเนี่ยตรวจสอบต่อไปเหมาเหมาก็ถามคนรับใช้แหละคนนี้คือใคร คนรับใช้ก็ตอบมาว่าเขาคือน้องชายของนายท่านน่ะหลังจากนายท่านนอนไม่รู้สึกตัว นายหญิงก็ล้มป่วยติดเตียงเลยเขาเลยได้ดูแลคฤหาสน์นี้ตั้งแต่นั้นมา เมื่อเหมาเหมาเข้าใจสถานการณ์ของบ้านและก็ตรวจสอบข้าวของต่อจนไปตรวจสอบเจอสาหร่ายในไหเข้าก็เลยถามมันคืออะไรคนรับใช้ก็ตอบมาว่ามันคือสาหร่ายของโปรดของนายท่านนะเหมาเหมาตรวจสอบเสร็จก็กลับทันทีนายทหารที่พามาก็สงสัยเหลือเกินว่าเหมาเหมาเนี่ยกลับง่ายกว่าที่คิดนะก็เลยถามไปเหมาเหมาก็เลยตอบไปว่าข้าไม่ได้ยอมง่ายๆหรอกจากนั้นเธอก็โชว์สาหร่ายที่แอบเอาออกมาอีกทั้งยังอธิบายว่ามันแปลกมากที่สาหร่ายชนิดนี้หาได้ในฤดูหนาวเนี่ยมันไม่ได้เก็บไว้ได้นานขนาดนั้นนะอาจจะนำเข้าจากทางใต้ผ่านช่องทางการค้าก็ได้มันคงจะดีนะถ้ารู้ว่ามันถูกนำเข้าจากที่ไหนน่ะบาเซนรู้งี้ก็เลยไปตรวจสอบทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านละเหมาเหมาก็จัดสาหร่ายเมื่อสองจานจานหนึ่งมีพิษอีกจานไม่มีพิษและในตอนนั้นเองบาเซนก็ตรวจสอบของที่นำเข้ามาแล้วมันมาจากทางใต้จริงๆโดยปกติแล้วข้าหลวงคนนั้นจะไม่กินสาหร่ายช่วงฤดูหนาวอาจเพราะมันหายากนั่นแหละส่วนเกาสุนก็ตรวจสอบมาแล้วว่ามันเป็นสาหร่ายชนิดเดียวกันจริงๆเลยไม่มีพิษอะไรแต่เหมาเหมาก็บอกว่าสาหร่ายชนิดเดียวกันก็ใช่ว่าจะไม่มีพิษเลยบางทีคนทางใต้อาจไม่กินกันด้วยถ้าพ่อค้ารู้ว่าของโปรดของข้าหลวงคือสาหร่ายชาวบ้านก็อาจทำสาหร่ายเค็มเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าก็เป็นได้แต่จินขีฟังก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาตรงไหนเลยเหมาเหมาก็เลยยกตัวอย่างว่าการทำอาหารที่มีพิษให้ไม่มีพิษนั้นมันง่ายมากๆอย่างปลาไหลที่มีพิษเนี่ยแค่รีดเลือดออกมาก็สามารถนำไปกินได้ส่วนสาหร่ายนี้ก็คล้ายๆกันแค่เอาไปแช่กับปูนใสก็มีพิษแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เหมาเหมาอธิบายเมื่ออธิบายจบละคุณเธอก็งับสาหร่ายเข้าปากทันที สามคนที่เหลือนี่ก็เออสิครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะน้องเหมาเหมาเตรียมยาอาเจียนมาแล้วจินฉีก็เลยเอายาอาเจียนเนี่ยยัดเข้าปากทันทีทีนี้แหละอ้วกจนเหนื่อยสิครับกลับมาเข้าเรื่องกันต่อเมื่อเหมาเหมาอ้วกเสร็จแล้วเธอก็ถามสามคนว่าใครคือพ่อค้าเอาสาหร่ายเค็มมาถ้าเป็นคำสั่งของข้าหลวงแล้วก็ก็จะไม่ใช่ความผิดของพ่อค้าแต่ถ้าพ่อค้านำเข้าอาหารที่มีความเสี่ยงมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะเจ้าค้าเก๋าซุนฝั่งก็รีบไปตรวจสอบทันทีและเมื่อในห้องไม่มีใครสนใจเหมาเหมาละเธอก็จะแอบกินสาหร่ายสักหน่อยแต่ก็ถูกท่านจินฉิจับได้ซะก่อนเล่นแกว่งเป็นลูกแมวแน่และเมื่อเวลาผ่านไปเก๋าซุนก็ตรวจสอบเสร็จก็ปรากฏว่าคนร้ายคือน้องชายของข้าหลวงนั่นแหละจึงต้องโดนโทษไปส่วนแรงจูงใจในการทำนั้นเพราะเขาคิดว่าตัวเองอยู่ที่นี่แล้วเหมือนถูกทำให้เป็นหมาหัวเน่าก็เลยแค้นจึงวางยาพี่ชายซะเลยแต่หมอเหมาก็สงสัยคนที่มีแรงจูงใจมักง่ายแบบนี้รู้เรื่องพิษสาหร่ายได้ยังไงคำตอบจากเก๋าซุนก็คือน้องชายบังเอิญไปรู้จักคนในร้านเหล้าเข้าซึ่งเหมาเหมาก็รู้สึกแปลกใจกับการบังเอิญนี้นิดหน่อยแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากเมื่อคดีจบลงละก็เป็นเวลาพักของเหมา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 ก็แอบเสียดายนิดหน่อยที่อดกินสาหร่ายนานแต่ก็ยังดีที่มีถังเช่าปลอบใจบ้างเพียงแค่คุณเธอนึกถึงมันก็มีความสุขละคุณเธอกำลังสรรวิธีในการทำยาเลยแต่ในตอนนั้นเองก็มีท่านจินจิเข้ามาและด้วยเหมาเหมากำลังสุขใจกับถังเช่าเลยพูดอย่างไพเราะเลยว่ายินดีต้อนรับกับเจ้าข้าท่านจินฉินึกว่าฝันฝันร้ายคุณพี่นี่เอาหัวเนี่ยเล่นโคกแบบไม่ยั้งเลยทุกคนก็รีบเข้ามาดูอาการเลยโอ้ยท่านจินฉิเป็นไรไหม ซุยเหลียนก็เข้ามาถามจินฉีว่าท่านดูเหนื่อยๆนะซึ่งจินฉีไม่ได้เหนื่อยจากการที่โดนเหมาเหมาพูดเพราะเลยแต่เหนื่อยเพราะมีทหารชั้นสูงนายหนึ่งที่คุยยากมากๆไม่เห็นตรงกันกับท่านจินจิสักเรื่องเป็นทหารที่ดูฉลาดมากมาจากตระกูลดังอายุสี่สิบกว่าแต่ก็ยังไม่แต่งงานสักทีมีแต่รับหลานมาเลี้ยงดูเป็นคนที่ประหลาดมากๆเล่นแต่หมากรุกเหมาเหมาฟังก็เหมือนจะไปสะกิดอะไรบางอย่างในตัวเธอเข้าแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ปล่อยมันลืมลืมมันไปแต่ทว่าเรื่องที่สะกิดใจเธอนั้นก็ใช่ว่าจะปล่อยไปง่ายๆเธอยิ่งรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยกับเรื่องนี้ขณะเดียวกันหลังจากที่เหมาเหมาออกไปรากันก็เข้ามาจินชิเห็นก็ไม่สบอารมณ์เอาซะเลยเพราะเขามักจะมารังควานท่านจินชิอยู่เสมอๆตั้งแต่รับเหมาเหมาจากโรคุโชคังมาแถมตำแหน่งของรากันนั้นก็เป็นถึงเสนาธิการด้วยรากันก็มาเปิดประเด็นก่อนเลยข้ามีเพื่อนเก่าที่โรคุโชคังด้วยนะท่านจินจิก็ถามกลับไปว่าแล้วเป็นคนแบบไหนล่ะรากันก็บอกว่านางเล่นหมากล้อมและหมากรุกเก่ง ข้าชนะหมากรุกแต่แพ้หมากล้อมนางประจำเลยข้าคิดว่าข้าจะซื้อตัวนางนะแต่มันไม่ง่ายเนี่ยสิเอาแต่ขึ้นราคานางยังกับประมูลแน่ขณะที่ท่านจินฉีฟังเขาก็สงสัยเหลือเกินว่ารากันเนี่ยมาทำอะไรที่นี่ถึงมาพูดเรื่องนี้รากันก็ยังคงเล่าต่อนางน่ะเป็นคนเก่งแต่กลับไม่ยอมขายเรือนร่างไม่แลมองว่าเป็นลูกค้าเลยซึ่งภาพในจินตนาการของรากันนั้นดูคล้ายเหมาเหมาเวอร์ชั่นโตมากๆท่านรากันก็ดูจะชอบสาวนางนี้จริงๆแต่จากที่ฟังมาท่านจินชินึกได้แต่เหมาเหมาอย่างเดียวเลยและด้วยรากันอยากได้ตัวนางมากๆเลยจะใช้กลลวงในการลดค่าตัวเธอแต่ก่อนจะบอกกลลวงนั้นเขาก็มีเรื่องขอร้องให้ช่วยเลยถามท่านจินชิไปว่าท่านรับหญิงรับใช้มาคนหนึ่งนี่ได้ยินว่าเก่งข้ามีเพื่อนที่เก่งการแกะสลักโลหะมากเขาตายเมื่อวันก่อนเองเขามีลูกศิษย์สามคนแต่เขาตายไปโดยยังไม่ได้บอกวิชาลับแก่ลูกศิษย์เลยแต่ก็มีเบาะแสบางอย่างของวิชานั่นหญิงรับใช้ที่เก่งคนนั้นของท่านน่ะน่าจะลองตรวจสอบเรื่องนี้ดูหน่อยนะจินฉี่ฝั่งก็ถามถึงรายละเอียดคดีนั้นทันทีสรุปก็คือเรายังไม่ได้รู้กลลวงของรากันกันเลยก็คงต้องติดตามตอนต่อไปและนี่ก็คือเนื้อหาสะดุเอ้ยไม่ใช่ สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงตอนที่ สิบห้า เออถูกแล้วและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า Punch Ultra